ช่วง Art on Stand วันนี้เราจะได้รับฟังเรื่องราวเบื้องลึกเบื้องหลังที่น่าสนใจของงานศิลปะไทยบนเวทีโลก โดยคุณพิริยะ วัชจิตพันธ์ค่ะ ผู้ก่อตั้งบริษัทประมูลงานศิลปะอันดับหนึ่งของไทย บริษัท The Art Auction Center อีกทั้งยังเป็นคอลัมนิสต์เขียนบทความเล่าเรื่องศิลปะในนามปากกาตัวแน่น ซึ่งถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับศิลปะสมัยใหม่ในหลากหลายช่องทาง ผ่านความหลงใหลและประสบการณ์ในการสะสมงานมามากกว่า สิบ ปีนะคะ ปัจจุบันค่ะ มีงานสะสมมากกว่า ห้าร้อย ชิ้นที่เปรียบเสมือนบันทึกประวัติศาสตร์ศิลปะสมัยใหม่ของไทย และวันนี้นะคะ คุณพิริยะ วัชจิตพันธ์จะขึ้นมาพูดคุยในหัวข้อ Thai Art on the Global Stage ในตอน The Thai Art's Springboard ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณพิริยะ วัชจิตพันธ์ Art Stander ของเราค่ะ
สวัสดีทุกท่านครับ ก่อนอื่นก่อนที่จะขอเล่าเรื่องว่า Art Auction เนี่ยมีประโยชน์กับวงการศิลปะอย่างไรเนี่ยอยากจะให้ดูคลิปคลิปหนึ่งครับว่าคลิปนี้มันมีความน่าสนใจยังไง แล้วก็คิดยังไงกับคลิปนี้ครับ
ผลงานของอาจารย์ถวัลย์ ดัชนีครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ แปด ล้านบาทครับ หมายเลข หนึ่งศูนย์หนึ่ง ครับ แปด ล้านบาทครับ แปดล้านสองแสนบาทครับ แปดล้านสี่แสนบาทครับ แปดล้านหกแสนบาท หมายเลข หนึ่งสามเก้า หมายเลข หนึ่งสี่หนึ่ง เก้า ล้านบาท เก้าล้านสองแสน เก้าล้านสี่แสน เก้าล้านหกแสน เก้าล้านแปดแสน สิบล้านบาทครับ ราคาต่อไปจะอยู่ที่ สิบล้านห้าแสนบาทนะครับ หมายเลข หนึ่งสี่หนึ่ง ครับ สิบล้านห้าแสนบาทครับ สิบเอ็ดล้านบาท สิบเอ็ดล้านห้าแสน สิบสองล้านบาทครับ สิบสองล้านห้าแสน สิบสามล้าน สิบสามล้านห้าแสน สิบสี่ล้าน สิบสี่ล้านห้าแสน สิบห้าล้านบาท สิบห้าล้านห้าแสนบาทอยู่ที่หมายเลขเก้าครับ นับครั้งที่หนึ่งครับ นับครั้งที่สองครับ หมายเลขเก้าสิบเก้าครับ สิบหกล้านบาทครับ สิบหกล้านห้าแสนบาท สิบเจ็ดล้านบาท หมายเลขเก้าครับ สิบเจ็ดล้านห้าแสนบาทครับ สิบเจ็ดล้านห้าแสนบาท นับครั้งที่หนึ่งครับ สิบเจ็ดล้านห้าแสนบาท นับครั้งที่สองครับ หมายเลขเก้าสิบเก้าครับ สิบแปดล้านบาทครับครับ สิบแปดล้านห้าแสนบาทครับ นับครั้งที่หนึ่งครับ นับครั้งที่สองครับ และ สิบแปดล้านห้า หมายเลขเก้าสิบเก้าครับ สิบเก้าล้านบาทครับ สิบเก้าล้านบาท หมายเลขเก้าสิบเก้านับครั้งที่หนึ่งครับ หมายเลขเก้าครับ สิบเก้าล้านห้าแสนบาทครับ สิบเก้าล้านห้าแสน หมายเลขเก้าสิบเก้าครับ ยี่สิบล้านบาทครับ ยี่สิบล้านห้าแสนบาทครับ หมายเลขเก้าสิบเก้าครับ ยี่สิบเอ็ดล้านบาทครับ ยี่สิบเอ็ดล้านบาทครับ หมายเลขเก้าสิบเก้า นับครั้งที่หนึ่งครับ ยี่สิบเอ็ดล้านบาท หมายเลขเก้าสิบเก้า นับครั้งที่สองครับ และยี่สิบเอ็ดล้านบาท หมายเลข เก้าสิบเก้า นับครั้งที่ หมายเลขเก้าครับยี่สิบเอ็ดล้านห้าแสนบาทครับหมายเลขเก้าสิบเก้าครับยี่สิบสองล้านบาทครับนับครั้งที่หนึ่งครับยี่สิบสองล้านบาท หมายเลขเก้าสิบเก้า นับครั้งที่สองครับและ ยี่สิบสองล้านบาทหมายเลขเก้าสิบเก้า นับครั้งที่ สามครับแสดงความดีด้วยนะครับหมายเลขเก้าสิบเก้าครับ
คลิปแบบนี้นะครับเรา
ที่ราคายี่สิบสองล้านบาท
ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าตัวเลขสูงๆเนี่ยมันดึงดูดความสนใจคนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าคนเหล่านี้ที่เขามาสนใจเราเนี่ยบางคนเขาศึกษาเพิ่มเติมเขาจะเห็นว่าจริงๆแล้วศิลปะเนี่ยมันไม่ได้มีดีแค่เรื่องมูลค่าเรื่องตัวเลขแต่เรื่องคุณค่าอย่างเช่นสุนทรียศาสตร์และเรื่องประวัติศาสตร์ศิลปะต่างๆเนี่ยที่มันเกี่ยวข้องกับผลงานศิลปะที่ดีเนี่ยมันจะมีเรื่องอื่นอีกมากมายแล้วก็หวังว่าคนต่างๆเหล่านั้นเนี่ยจะศึกษาเพิ่มเติมแล้วก็สนใจเกี่ยวกับศิลปะมากขึ้นคราวนี้เรื่องการประมูลศิลปะเนี่ยมันดีกับวงการศิลปะอย่างไรมันช่วยให้ศิลปินเนี่ยสามารถ go inter ได้อย่างไรเนี่ยเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันแต่ก่อนอื่นอยากจะเล่าความเป็นมาของ การประมูลศิลปะเนี่ยว่ามันเป็นมันเป็นมาอย่างไรนะครับการประมูลศิลปะเนี่ยจริงๆมันเป็นเรื่องปกติธรรมดามาก มันมีเกิดขึ้นมาในต่างประเทศตั้งเมื่อหลายร้อยปีที่แล้วตั้งแต่สมัยศตวรรษที่สิบแปดในยุคนั้นเนี่ยเมื่อมีใครเสียชีวิตลงหรือว่าคอลเลกชันถูกเปลี่ยนมือเนี่ยบางทีมันจะมีงานศิลปะรวมถึงของอิเล็กทรอนิกส์อย่างอื่นเต็มไปหมดเลยเนี่ยจะถูกนำไปประมูลนะครับคราวนี้ของบางทีบางคอลเลกชันมันก็น้อยก็ประมูลแป๊บเดียวบางคอลเลกชันเยอะประมูลทีกันเป็นเดือนกว่าจะหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยการประมูลเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติแต่ก่อนเนี่ยเขาจะประมูลของทั่วไปงานศิลปะก็ไม่ได้เป็นของที่มีราคาสูงอะไรมากมายงานศิลปะเนี่ยเพิ่งจะมีราคาสูงขึ้นเนี่ยเมื่อช่วงปลายศตวรรษที่ยี่สิบนี่เองที่ครั้งหนึ่งเนี่ยการประมูลของศิลปะเนี่ยราคามันขึ้นไปสูงถึงห้าล้านเหรียญสมัยนั้นห้าล้านเหรียญเนี่ยคนตกใจกันมากว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับหลังจากนั้นถัดมาอีกยี่สิบปีเนี่ยภาพของแวนโก๊ะเนี่ยขายได้แปดสิบล้านเหรียญตอนนั้นคิดได้จะโอ้โหจากห้านี่ไปแปดสิบเลยเหรอและจากนั้นเนี่ยการประมูลศิลปะเนี่ยมันก็ติดจรวดให้วงการศิลปะเนี่ยทำให้ภาพและมูลค่าของงานศิลปะเนี่ยพุ่งขึ้นสูงอีกมากมายในช่วงประมาณปี สองพันสิบสามเนี่ยนะครับมีภาพของฟรานซิสเบคอนประมูลไปในราคาหนึ่งร้อยสี่สิบล้านเหรียญหลังจากนั้นอีกไม่นานอีกมีภาพของปิกัสโซประมูลต่อไปอีกในราคาหนึ่งร้อยแปดสิบล้านเหรียญราคามันขึ้นเป็นทวีคูณจนเมื่อไม่นานมานี้ในปี สองพันสิบเจ็ด มีภาพของลีโอนาร์โด ดาวินชีนะครับภาพชื่อว่าซาวาตอมุนดีภาพนั้นถูกประมูลไปในราคา สี่ร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญฟังดูเหมือนเป็นเรื่องนวนิยายนะครับฟังดูเหมือนเป็นเรื่องจากนอกโลกเอ๊ะมันสี่ร้อยห้าสิบล้านเหรียญมันมีคนยินดีจ่ายเงินขนาดนั้นเหรอสำหรับการซื้อภาพภาพหนึ่งมันคือเรื่องจริงประมูลมันโชว์ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะมันไม่ใช่นวนิยายมันคือเรื่องจริงทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการประมูลเนี่ยแหละคือมาตรฐานที่สำคัญที่ควรจะมีอยู่ในวงการศิลปะที่ไหนก็แล้วแต่ในโลกนะครับเมื่อมีการประมูลเนี่ยมันเป็นการนำสิ่งที่อยู่ในที่ลับมาอยู่ในที่แจ้งเนี่ยมาตรฐานมันเห็นได้จริงว่ามันขายซื้อขายได้เท่าไหร่เนี่ย มันจึงไม่เหมือนกับการซื้อขายแบบอื่นๆในวงการศิลปะการซื้อขายแบบอื่นในวงการศิลปะเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่านายก ขายในขอรูปอะไรราคาเท่าไหร่แต่เวลาไปถามอ่ะมักจะบอกว่าแพงเพราะว่าถ้าบอกว่าถูกมันจะดูไม่ดีถ้าบอกว่าแพงรูปนั้นก็จะดูดีแล้วก็จะมีมูลค่าต่อไปในอนาคตเพราะฉะนั้นเนี่ยวงการศิลปะมักจะไม่ได้บอกราคาที่แท้จริงของการซื้อขายทั้งหมดแต่ว่าการประมูลเนี่ยมันโชว์ราคาที่แท้จริงของการซื้อขายทั้งหมดนะครับซึ่งอย่างเงี้ยมันเป็นมาตรฐานที่ดีเมื่อนักสะสมอยากจะสะสมงานศิลปะเนี่ยเขาก็สามารถจะมาดู record อะไรต่างๆแล้วก็สามารถจะเลือกซื้องานศิลปะได้ง่ายคือไม่ต้องลองผิดลองถูกอ่ะเพราะว่าผมรู้จักนักสะสมศิลปะหลายๆคนที่ลองผิดลองถูกจนในที่สุดก็เกิดเข็ดเหมือนซื้อผิดราคาบ้างซื้อผิดงานบ้างในที่สุดก็กลายเป็นมีอคติกับวงการศิลปะไปแต่การประมูลเนี่ยมันโปร่งใสมากเมื่อสักสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยนะครับเมื่อผมเริ่มสะสมงานศิลปะเนี่ยสมัยนั้นเนี่ยก็น่าแปลกที่บ้านเราเนี่ยไม่มีบริษัทการประมูลขึ้น ผมจะซื้อรูปใคร ราคาเท่าไหร่เนี่ยผมไม่รู้จริงนะสมมติตอนนั้นผมอยากได้งานอาจารย์ถวัลย์หนึ่งคือผมจะไปซื้อที่ไหนสองราคากี่บาทสามแล้วมันจะจริงหรือปลอมก็ไม่รู้นะครับทุกอย่างมันเกิดจากการลองผิดลองถูกทั้งหมดนะครับ เมื่อเราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยผมก็ไปเมืองนอกผมก็เห็นบริษัทประมูลที่ไหนเยอะแยะไปหมดมากมายเราไปเมืองนอกที่นั่นก็มีบริษัทประมูลที่นี่ก็มีบริษัทประมูลนะครับทุกเมืองเล็กๆของเมืองนอกในยุโรปอเมริกาเนี่ยมีบริษัทประมูลเยอะแยะไปหมดนะครับอย่างล่าสุดผมไปที่ฝรั่งเศสเนี่ยที่ปารีสเนี่ยมีบริษัทประมูลอยู่บริษัทหนึ่งเป็นตึกคล้ายๆโรงแรมเก่านะเข้าไปข้างในนะ มีประมูลอยู่ในนั้นอ่ะวันหนึ่งประมาณสิบกว่ารอบนะครับประมูลวันละสิบกว่ารอบเลยนะในที่ที่เดียวแล้วก็โอ้โหมันมีอะไรเยอะแยะไปหมดคราวนี้พอเรากลับมาเมืองไทยว่าเอ๊ะทำไมเมืองไทยมันถึงไม่มีบริษัทประมูลเลยแปลกนะครับแต่พอเราศึกษาไปลึกๆเข้าเนี่ยก็พบว่าจริงๆเนี่ยการประมูลในประเทศไทยเนี่ยมันมีมาตั้งนานแล้วมันมีตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หกด้วยซ้ำนะครับในสมัยรัชกาลที่หกเนี่ยรัชกาลที่หกเนี่ยท่านเคยนำรูปภาพเนี่ยมาประมูลให้ซื้อกันนะครับแล้วเงินที่ได้เนี่ยเอาไปบริจาคเพื่อจะซื้อเรือรบหลวงพระร่วงเรือรบหลวงพระร่วงคือเรือรบลำแรกของเมืองไทยเนี่ยเกิดจากเงินที่มาจากการประมูลศิลปะนะหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีการประมูลส่วนใหญ่จะเป็นการประมูลการกุศลเนี่ยต่อเนื่องมาเรื่อยๆจนประมาณปีคศสองพันนะครับยุคนั้นเป็นยุคฟองสบู่แตกนะครับก็มีบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์หลายบริษัทเนี่ยล้มแล้วก็ตอนนั้นก็มีการขายทรัพย์สินกันออกมายุคนั้นเนี่ยบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์เนี่ยเป็นลูกค้ารายใหญ่ของศิลปินไทยเพราะฉะนั้นจะมีงานศิลปะเนี่ยออกมาประมูลเยอะแยะยุคนั้นเนี่ยคริสตี้บริษัทประมูลระดับโลกเนี่ยก็มาช่วยขายและตอนนั้นงานส่วนใหญ่ก็ขายได้เพราะว่าเริ่มในราคาไม่แพงก็ขายได้หมดหลังจากนั้นเนี่ยบริษัทคริสตี้เนี่ยยุคนั้นก็มาเริ่มประมูลเองในประเทศไทยนะครับมีประมูลอยู่ สองถึงสาม ครั้งแล้วตอนนั้นก็เริ่มมีบริษัทไทยเนี่ยเริ่มประมูลบ้างก็ทำอยู่ไม่กี่ครั้ง สามถึงสี่ ครั้งหลังจากนั้นอีกไม่กี่ปีทุกบริษัทก็ล้มหายตายจากไปหมดเหมือนมัน เหมือนมันไม่ประสบความสำเร็จทุกอย่างก็คือกลับไปสู่สภาพเดิมประเทศไทยเราปราศจากการประมูลอีกต่อไปต่อจากนั้นมันก็จะมีแค่การประมูลการกุศลที่ผมเรียกว่าการประมูลการกุศลเนี่ยจะบอกว่ามันแตกต่างจากการประมูลปกตินะครับเพราะว่าการประมูลการกุศลเนี่ยเราเอาราคาที่เขาประมูลเนี่ยมาเป็น reference price ไม่ได้เรามาเปรียบเทียบไม่ได้เราไม่รู้ว่าราคานั้นน่ะมันไม่สามารถจะบอกว่าเป็นราคามาตรฐานได้เพราะคนที่เขาจะมาประมูลในงานประมูลการกุศลน่ะเขาตั้งใจจะมาบริจาคเงินอยู่แล้ว ส่วนภาพนั่นแหละมันเหมือนเป็นใบอนุโมทนาบัตรที่ถือกลับบ้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงไม่นับเป็น reference price นะครับมันนั่นแหละคือการประมูลในประเทศไทย มันเป็นอย่างนี้มาตลอด จนเมื่อประมาณสักสองปีที่แล้วเนี่ยหลังโควิดเนี่ยผมได้ตัดสินใจว่าเอางี้ดีกว่า เรามาเปิดบริษัทประมูลดูว่ามันจะเป็นยังไง ลองดูสักตั้ง ปรากฏว่าตอนที่แรกที่เราเปิดเนี่ยเราก็ฝ่าฟันอุปสรรคอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับ แรกๆเนี่ยโหเนื่องจากผมเนี่ยรู้จักนักสะสมหลายคนเราก็ต้องไปกราบกรานว่าพี่ครับฝากเอางานมาประมูลหน่อยนู่นนี่นั่นเขาก็ไม่ได้อยากขายหรอกแต่ว่าเออเขาเกรงใจเราเขาก็เอามานะครับแล้วพอถึงวันงานเราก็กลัวจังเลยมันจะไม่มีคนมาสักคนกลัวจะทุกอย่างจะขายไม่ได้แล้วก็ไปกราบกรานคนนู้นคนนี้ให้มาซื้อก็ลำบาก แต่ว่าในที่สุดเราก็ฝ่าฟันแล้วก็ผ่านพ้นไปได้ วันนี้ผ่านมาสักสองปีแล้ว เรา และทีมงานของเราเนี่ยเชื่อว่าเราเนี่ยมีความสามารถเป็น professional มากในเรื่องการประมูล เพราะว่าเราผ่านงานประมูลมาเป็น สิบ รอบแล้วนะครับ และเราเนี่ยยังทำสถิติภาพวาดที่ราคาสูงที่สุดต่อชิ้นในงานประมูลนะครับ ชิ้นนี้จบ ยี่สิบสอง ก็จริง แต่รวมค่า fee นู่นนี่นั่นก็ ยี่สิบห้า ล้านกว่าๆเกือบ ยี่สิบหก ล้านนะครับ รวมถึงเราเนี่ยทำงานประมูลที่มียอดสูงสุดในประเทศขึ้นมาได้อีก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะพูดได้เต็มปากเต็มคำว่าเราเนี่ยทุกวันนี้เป็นบริษัทประมูลอันดับหนึ่งของประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เราฝ่าฟันกันมาเป็นเวลา สอง ปีนะครับ คราวนี้เนี่ยพอเราเป็นบริษัทประมูลเราจึงเชื่ออยู่เสมอว่าการประมูลเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี การประมูลเนี่ย benefit คนส่วนใหญ่อย่างไรบ้าง ที่แน่ๆ นักสะสมอย่างเราเนี่ยสามารถซื้อของได้ในมีราคา reference ดูย้อนหลังได้ว่า สิบ รอบที่แล้วเนี่ยราคาของศิลปินท่านนี้ประมาณไหน สามารถซื้อได้ซื้อแต่ประมาณเท่านั้นเท่านี้มีราคา estimate ให้ แล้วก็ มั่นใจได้เลยว่าเป็นของแท้ไม่มีการเอาของปลอมมาเพราะเราคงไม่กล้าเอาชื่อเสียงเราไปเสี่ยงนะครับ อันนี้คือแง่ของนักสะสมที่อย่างที่บอกไปแล้วมีนักสะสมเนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะแยะไปหมดเลยจากการประมูล เพราะว่าเขารู้สึกว่ามันง่ายมันไม่ใช่เป็นเรื่องยากของที่มันเคยดูลับๆล่อๆต้องอยู่ในที่มืดเรานำกลับมาที่แจ้ง ทุกคนสามารถสัมผัสกับการซื้องานศิลปะได้ง่ายขึ้น อันนี้คือเรื่องที่หนึ่งส่วนเรื่องที่สองเนี่ย สำหรับคนขายคนขายเนี่ยเดิมทีเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยมันมีความ ลับแปลกๆอย่างหนึ่งนะครับ นักสะสมชาวไทยเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าถ้าขายงานศิลปะเนี่ยจะรู้สึกคนอื่นจะมองว่าหมดเนื้อหมดตัว เป็นคนสิ้นเนื้อประดาตัวก็น่าแปลกนะขายรูปเนี่ยไม่ได้ถือว่าคุณคุณดูไม่ดี แต่คุณขายรถได้ขายนาฬิกาได้ขายอะไรได้นะคือคุณไม่เป็นไร แต่ขายรูปปุ๊บคุณคุณหมดตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยนักสะสมงานศิลปะมักจะไม่ค่อยกล้าขายงานศิลปะ แล้วก็จะแอบแบบหลบๆซ่อนๆ แต่พอเราทำแบบนี้บริษัทการประมูลเราจะไม่เคยเปิดเผยผู้ซื้อ แล้วก็ไม่เคยเปิดเผยผู้ขาย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจึงรู้สึก comfortable กว่า รู้สึกสบายใจกว่าที่จะขายผ่านการประมูลแบบนี้นะครับ นี่คือ way ของนักสะสมบ้านเรา แล้วคนขายนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือที่ผ่านมาเนี่ยงานดีๆของประเทศไทยเราเนี่ยมักจะถูกซื้อโดยชาวต่างชาติ และไปอยู่ในต่างประเทศเยอะแยะ คนขายที่อยู่ในต่างประเทศเนี่ย เขาไม่รู้จะไปขายที่ไหนอ่ะเขาก็ไปขายตามบริษัทประมูลเล็ก ๆ ที่อยู่ในบ้านเขาเมืองเขา ซึ่งไอ้แบบนั้นอ่ะมันไม่ work เพราะว่าบ้านเราไม่มีที่ประมูลใช่ไหมเขาเลยประมูลบ้านเขา เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า ไอ้ งานไทยเนี่ยมันมันเหมาะสมกับคนไทย คนไทยมักชอบเก็บงานไทย อยู่ดีไปขายอะไรไกลๆเนี่ยมักจะไม่ค่อยมีคนซื้อยกตัวอย่างง่ายๆ ผมเคยไปซื้องานจันทวันยุคเดียวกับที่ขายไป ยี่สิบห้า ล้านกว่าเนี่ยในราคาแค่ สองแสน บาท จากงานประมูลในเวอร์จิเนีย เพราะว่าเขาไม่รู้ มันไม่มีใครสนใจด้วยซ้ำอย่างนั้นอ่ะทำให้ราคาแทนที่จะได้มากเนี่ยกลายเป็นราคาเสีย อันนี้คือ way ที่ว่าทำไมมันถึง benefit คนขายนะครับ จริงๆ พอพูดถึงเรื่องคนขายเนี่ยเราต้องพูดถึงเรื่อง secondary market พอคนพูดถึงการประมูลเนี่ยชอบคิดว่ามันเป็นการที่ศิลปินเนี่ยเอามาประมูลซึ่งไม่จริง การประมูลเนี่ยคือการขายของมือสอง เราคือตลาดมือสอง เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆจะให้ดีที่สุดอะศิลปินควรขายผ่านแกลเลอรี่ ขายนั่นแกลเลอรี่คือมีหน้าที่ดูแลศิลปะในรูปแบบของมือหนึ่ง หลังจากที่ผู้ซื้อเนี่ยซื้อไปแล้วอยากจะเปลี่ยนมือทีหลังเนี่ยค่อยมาคุยกับบริษัทประมูล นั่นแหะคือ way ที่ถูกต้องของโลกนี้ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งการที่เขาขายงานศิลปะไม่ใช่งานศิลปะชิ้นนั้นมันไม่ดีหรอกนะ แต่บางทีเขาอาจจะอยากเปลี่ยน taste ความรู้สึกของเขาเปลี่ยนไปแนวทางการสะสมเขาเปลี่ยนไปหรือเขาอยากต้องใช้เงินมาใช้ในช่วงนั้น เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนี่แหละครับคือ ประโยชน์ของการประมูลศิลปะในประเทศไทย และสำหรับวงการศิลปะแล้วเนี่ยเมื่อชาวต่างชาติเห็นงานศิลปินไทยเนี่ยถูกประมูลเยอะๆเขาเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยบริษัทประมูลระดับโลกเนี่ยไม่ค่อยนำงานศิลปินไทยเข้าไปร่วมประมูล เพราะเขาไม่รู้ว่าจริงๆมันมี demand หรือเปล่า จริงๆมันกี่บาทนะครับอยู่ดีไปบอกเขาเขาก็ไม่เชื่อหรอก แต่อันนี้มันเป็นหลักฐานทางสถิติที่สามารถดูย้อนหลังได้อย่างชัดเจน เขาจะเห็นเลยว่าศิลปินคนนี้ถูกประมูลมาสิบรอบ ราคาขึ้นแบบนี้ หลังจากเขาจะสนใจเพราะสนใจบริษัทระดับโลกเนี่ยเขาจะเลือกศิลปินไทยเหล่านี้ไปประมูลในเริ่มจากไปประมูลในฮ่องกงก่อน เพราะฮ่องกงเนี่ยคือเป็นศูนย์กลางของตลาดเอเชีย หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อประสบความสำเร็จในฮ่องกงในตลาดเอเชียแล้วเนี่ยผลงานของศิลปินท่านนั้นน่ะจะถูกนำส่งต่อไปประมูลในนิวยอร์กหรือว่าในลอนดอนเขาก็จะกลายเป็นศิลปินระดับโลกในทันทีนี่แหละคือ way ที่ศิลปินไทยสามารถจะ go ไปถึงระดับโลกได้ผ่านการประมูล เพราะทุกวันนี้ มัน borderless นักสะสมระดับโลกเนี่ยเขาไม่ได้มองแล้วว่าต้องสะสมแต่ของคนชาตินั้นชาตินี้ ถ้าของคุณดีมีความลึกซึ้งแล้วก็น่าสนใจ เขาก็จะหันมาสนใจแล้วก็สะสม นี่แหละครับคือประโยชน์ของการประมูล ซึ่งผมก็ยังเชื่ออยู่เสมอว่าการประมูลเนี่ยคือ springboard ของ ศิลปะไทยที่สามารถจะทำให้ go inter ไปถึงระดับโลกได้อย่างง่ายดายขอบพระคุณครับ